สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการสถานีธรรม สถานีแห่งจริยธรรมของตำรวจไทยค่ะ กับดิฉันจิลาวันสุเสตานนท์ค่ะสำหรับช่วงแรกของเราในวันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงการไถ่ชีวิตของโคกระบือค่ะ เชื่อกันว่าการไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะ จะทำให้เราได้บุญอานิสงส์เป็นอย่างมากค่ะ เพราะว่าเป็นการช่วยชีวิตของสัตว์เหล่านี้นะคะ ให้มีชีวิตที่ยืนยาวขึ้นนั่นเองค่ะ ซึ่งจะมีความหมายที่น่าสนใจอย่างไรนะคะ ไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
โคกระบือนับว่าเป็นสัตว์ใหญ่ที่มีอายุยืนและมีประโยชน์กับมนุษย์อยู่ไม่น้อย การไถ่ชีวิตโคกระบือจึงเป็นการต่อชีวิตที่ยิ่งใหญ่และให้อิสรภาพ เพราะมนุษย์ทุกคนและสัตว์ทุกตัวย่อมรักชีวิตของตัวเอง ซึ่งการช่วยเหลือคนหรือช่วยเหลือสัตว์ให้รอดพ้นจากความตาย ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กหรือสัตว์ใหญ่ ล้วนเป็นการสร้างบุญกุศลที่ดีงามทั้งสิ้น แต่ด้วยความเชื่อที่ว่าโคกระบือต้องถูกจับไปโรงฆ่าสัตว์ทำให้มีจิตใจที่เศร้าหมอง หลายคนอาจจะเคยเห็นน้ำตาของสัตว์เหล่านี้ ตอนที่รถกำลังเคลื่อนย้ายพวกมันไปยังโรงฆ่าสัตว์ เมื่อจิตใจเศร้าหมองก่อนตายเป็นโอกาสที่จะเกิดเป็นมนุษย์ในชาติต่อไปจึงเป็นเรื่องยาก ดังนั้นการไถ่ชีวิตโคกระบือ จึงหมายถึงช่วยให้ชีวิตสัตว์ในอบายภูมิสามารถกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ได้ โดยช่วยให้จิตใจไม่เศร้าหมองทรมานก่อนตาย และการไถ่ชีวิตโคกระบือนั้นจะได้อานิสงส์ผลบุญใหญ่ ทำให้เป็นผู้มีอายุยืนยาว ปราศจากทุกข์ โศก โรคภัย ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ บางคนยังมีความเชื่อว่าเป็นการแก้เคราะห์กรรมจากการเจ็บป่วยด้วยโรคกรรม ต่ออายุให้รอดพ้นจากเคราะห์กรรม หรือที่เรียกว่าชะตาขาดนั่นเองค่ะ
และในวันนี้นะคะเราก็จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปฟังธรรมเทศนาดีๆ ที่ให้ข้อคิดแก่การดำรงชีวิต ถ้าพร้อมกันแล้วไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
ขอความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่ท่าน ผู้ฟังผู้ชม ทางสถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติรายการสถานีธรรม ก็เป็นอีกวาระหนึ่งที่ได้มาพบเจอกับพระคุณเจ้าที่จะได้มาบรรยายธรรม พูดถึงเรื่อง การบรรยายธรรม แล้วก็ การนำเสนอ ก็ดูเหมือนว่าในเรื่องรายการธรรมะของพระคุณเจ้านั้นก็ดูเหมือนจะจืดจางไม่เป็นที่น่าสนใจสักเท่าไหร่ ก็ไม่สนุกสนานเพลิดเพลินเหมือนกับ ยูทูบเบอร์ที่ได้นำเสนอ แต่ก็เพื่อการสร้างอัธยาศัยให้คุ้นชินคุ้นเคยในการสดับรับฟังและก็เพื่ออบรมบ่มเพาะยกระดับจิตใจให้สูงขึ้นก็อนุโมทนาบุญสำหรับท่านทั้งหลายที่ติดตามรับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ ถ้ากล่าวถึงว่าเวลาที่เราได้ยิน ใครสักคนหนึ่งที่บอกว่าระลึกชาติได้ ท่านทั้งหลายมีความรู้สึกอย่างไรบ้าง การระลึกชาติมีจริงหรือไม่อย่างไร เป็นสิ่งเดียวที่วิทยาศาสตร์ไม่สามารถ ที่จะพิสูจน์ได้ ไม่ใช่สิ่งเดียวหลายอย่าง ที่วิทยาศาสตร์ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่ามีจริงหรือไม่อย่างไร โดยเฉพาะเรื่องของการระลึกชาติชีวิตหลังความตาย ตรงนี้วิทยาศาสตร์ก็ไม่สามารถที่จะ อธิบายได้ มีเรื่องราวนำเสนอทางโทรทัศน์ทีวี จากการบอกเล่าเรื่องราวของคนที่ระลึกชาติได้ เวลาที่เข้าไปดูใน YouTube เราก็จะเห็นหมู่บ้านโน้นหมู่บ้านนี้ รู้สึกว่าจะเป็นหมู่บ้านตะเคอจังหวัดนครสวรรค์ที่มีคนทั้งหมู่บ้าน เวลาตายแล้ว ก็ มาก่อกำเนิดเกิดมาแล้วก็ระลึกชาติได้ หรือบางคนก็เสียชีวิตแล้วจากเป็นคนแล้วก็มาเป็นสุนัข เหตุตรงนี้ว่ามีจริงหรือไม่อย่างไร กำลังสติปัญญาของเราท่านทั้งหลายถ้าคิดดูว่าเอาเฉพาะตาเนื้อหรือเอาที่เราสัมผัสหรือมองเห็นได้ กำลังความคิดของเราก็ไม่อาจที่จะ มองทะลุปุโป่งหรืออธิบายได้หมดกับสิ่งที่ไม่มี ตรงนี้ เราก็ถือว่าเชื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยความศรัทธาที่เป็น พื้นเพพื้นฐานอยู่แล้ว ในการตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือที่เรียกว่าบุพเพนิวาสานุสติญาณการระลึกชาติย้อนหลังกลับไปชาติหนึ่งบ้างสองชาติบ้าง จนกระทั่งถึงหมื่นชาติแสนชาติก็ยังเคยมีมาแล้ว ซึ่งตรงนี้มี นิทานธรรมบทอยู่เรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของนายโกตุหริกะ ณ เมืองอาลกัปปนคร เกิดทุกพิกภัยข้าวยากหมากแพงแล้วก็โรคอหิวาตกโรคฝนฟ้า ตก ไม่ต้องตามฤดูกาลจึงทำให้คนในเมืองนั้นล้มตายและก็เกิดความแรงแค้น สองสามีภรรยา พร้อมกับลูกน้อยที่ยังอุ้มอยู่ ก็ตัดสินใจหนีจากเมืองอาลกัปปนครผ่านทะเลทรายทั้งสองคนก็ยังเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่พร้อมกับลูกน้อยอีกหนึ่งคน เดินผ่าน ข้ามทะเลทราย ไม่มีน้ำไม่มีอาหาร ความเหนื่อยล้าความท้อแท้ใจก็ย่อมจะเกิดขึ้นเป็นธรรมดา พอความเหนื่อยมากขึ้นมากขึ้นฝ่ายสามีก็ถามภรรยาว่าชวนภรรยา ชวนทิ้งลูก ภรรยาก็เกิดโกรธเป็นกำลังที่สุดว่าสา ผีหาซาตานที่ไหนมาสิงสู่สามีของเรา ทำไมจะไหนเล่าถึงคิดแบบนี้ได้ที่จะทิ้งลูก เราเองเป็นผู้หญิงอุ้มท้องมาลำบากก็มากมายก็ไม่เคยลำบากเพียงใดก็ไม่เคยคิดที่จะทิ้งลูก นี่แหละนะน้ำใจของโยมผู้ชายท่านทั้งหลาย นะเวลาลำบากหน่อยก็คิดอ่อนแอท้อแท้ที่จะทิ้งลูก เมื่อกล่าวดังนั้นแล้วสามีก็ เงียบไป สองคนก็ ผลัดกันอุ้มเดินทางต่อไป ฝ่ายภรรยาบ้างสามีบ้างภรรยาบ้างสามีบ้างแต่ในถึง ช่วงที่สามีอุ้ม สามีก็แกล้งทำเป็น รักเอ็นดูแล้วก็ทำแกล้ง ว่าสำนึกแล้วภรรยาเห็นท่าทีของสามีก็คิดว่าสงสัยคงจะ รักลูกแล้ว คงจะไม่คิดจะทิ้งลูกอีก ฝ่ายสามีก็แกล้งที่จะเดินช้าๆให้ภรรยานั้นเดินนำหน้าไปก่อน ละจากสายตาของภรรยาฝ่ายสามีก็นำเด็กนั้นไปทิ้งไว้ที่โคนต้นไม้ แล้วก็เดินตามช้าๆช้าๆฝ่ายภรรยามองกลับมาถามหาลูกกับสามีสามีก็บอกว่าทิ้งแล้วเท่านั้นแหละความ โศกาอาดูรของผู้ที่เป็นแม่ ตะโกนเรียกร้องร้องไห้วิ่งไปตามว่าเธอทิ้งไว้ตรงไหน ก็วิ่งตามไปก็ปรากฏไปเจอก็สายไปซะแล้ว ว่า ได้ทิ้งลูกลูกก็เสียชีวิตไปแล้วขนาดลูกเสียชีวิตฝ่ายผู้ชายนี่ก็ยังชวนกินลูกอีกนะ ถึงกับขนาดนั้นเลยนะ ไม่รู้เอาอะไรทำจิตทำใจได้ถึงคิดได้ถึงกับขนาดนี้ สองก็ตัดสินใจเดินทางไปต่อ ข้ามทะเลทราย จัดการอะไรไม่ได้แล้วความหิวโหยก็บีบคั้นความทุกข์ทรมาน จากน้ำจากอาหารจนกระทั่งพ้นจากทะเลทรายไปก็เผอิญไปเจอกับนายโคบาล นายโคบาลนี่ เสมือนกับเจ้าของฟาร์มโค เป็นเศรษฐีมีน้ำจิตน้ำใจ ที่ดีงามมาก ครั้นไปเจอนายโคบาลก็ไปขอข้าวเขาไปขอข้าวนายโคบาลทาน นายโคบาลพอได้ยินดังนั้นแล้วก็ มีใจดีเป็นทุนอยู่แล้วก็ได้ให้ข้าวมัทุปายาตให้กับสามีภรรยา ทั้งสองได้ กินกัน ฝ่ายสามีก็ กิน มูมมามภรรยาได้คำหนึ่งตัวเองก็ยัดเข้า 2-3 คำ 3-4 คำภรรยาเห็นสามีกินสงสัยคงจะหิวมากก็แบ่งข้าวของตัวเองให้กับสามีทาน สามีทานไปเหลือบตามองปรากฏไปเจอสุนัขที่นอนอยู่ข้างๆนายโคบาล นายโคบาลกินข้าวมัทุปายาตคำใดก็ยื่นให้กับสุนัขคำนั้นกินคำใดก็ยื่นให้สุนัขคำนั้นหมายความว่านายได้กินอะไรสุนัขก็ได้กินด้วย ทำให้นายโกตุหลิกผู้ที่กินอย่างมุมมามเหลือไปเห็นจิตหนักไปทางสุนัขด้วยความรู้สึกว่าหมาของนายโคบาลนี่เกิดเป็นหมานี่ดีเนาะ ไม่ว่าคนได้ทานอะไรเราก็หมาก็ได้กินไปด้วยว่างั้นหมาก็ได้กินไปด้วยโอ้น่าอิจฉาหมาตัวนี้เหลือเกิน ในขณะที่กินมุมมามไป ข้าว มัทุปายาตที่กินลงไปมันไม่ย่อยประกอบกับลมที่มัน ตีย้อนกลับคืนมาทำให้นายโกตุหลิกนั้นหายใจไม่ออกเป็นลมล้มตึ้งลงไปประกอบกับในขณะที่จิตอิจฉาหมา ปรารถนาอยากอิจฉา ก็ไปจุติ จิตดับลงตรงนั้นไปจุติทันทีที่ท้องของสุนัข ไปเกิดเป็นลูกของสุนัข หลังจาก ที่นายโกตุหลิกเสียชีวิตแล้วนางกาลีผู้เป็นภรรยา ก็ ไม่มีที่พึ่งเป็นคนอนาถานายโคบาลก็บอกว่าก็อยู่ซะตรงนี้แหละ ไม่ต้องไปไหนต่อแล้ว ทำงานทำการอยู่ที่บ้านนี้แหละ เวลาที่ได้ข้าวปลาอาหารก็จะแบ่งให้นางกาลีก็เห็นว่าสามีก็ตายแล้วฝากชีวิตไว้ตรงนี้ก็ดีเหมือนกัน เพราะว่านายโคบาลก็เป็นคนธรรมะธรรมโม นิมนต์พระปัจเจกพุทธเจ้ามารับบาตรทุกเมื่อเชื่อวันก็มีโอกาสได้ทำบุญด้วยแม้ไม่มีข้าวมีของก็จะมีโอกาสได้ ไหว้ได้กราบได้ไหว้คิดดังนั้นแล้วก็ตัดสินใจอยู่แต่ปรากฏ นายโกตุหลิกตายไปแล้วไม่ได้ไปเกิดที่ไหนก็ไปเกิดเป็นหมา จะสังเกตได้ว่านายโกตุหลิกตอนนี้เป็นหมาแล้ว นะ จะ จิตหนักไปทางไหนก็ ไปก่อกำเนิดเกิดเป็นในสิ่งนั้นแหละ แล้วพอเรา ฟังเรื่องนี้แล้วเราก็มาคิดว่าสิงสาราสัตว์ที่บ้านของเราที่เราเลี้ยงดูอยู่ไม่ว่าจะเป็นหมาเป็นแมวหรือเป็นนกหรือเป็นสัตว์อะไรก็แล้วแต่ที่เลี้ยงอยู่อาจจะเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องก็อาจจะเป็นได้ นายโกตุหลิกตายไปแล้วก็ไปเป็นหมาคลอดออกมาก็จำ ภรรยาของตัวเองได้ชื่อกาลีแต่นางกาลีจำไม่ได้นะแต่หมาตัวนี้จำได้ไม่ว่านางกาลีจะนำโคไปเลี้ยงหมาตัวนี้ก็ช่วยแบ่งเบาภาระภรรยาในอดีตชาติวิ่งต้อนหน้าต้อนหลัง จนทำให้นางกาลีนี้รู้สึกแปลก เป็น แปลกกว่าธรรมดาเพราะหมาโดยทั่วไปนี่จะไม่รู้เรื่องรู้ราวถึงขนาดนี้ เพราะฉะนั้นสุนัขบ้านใครที่รู้เรื่องรู้ราวพูดรู้เรื่องสั่งการไปมารู้เรื่องแสดงว่าเมื่อก่อนเป็นคนมานะเป็นคนมาเกิดแน่นอนเลย ไม่ต้องเป็นอื่นละ แต่ว่าเหมือนกับเรื่องนี้ประกอบกับนายโคบาลนั้นก็นิมนต์พระปัจเจกพุทธเจ้ามาฉันที่บ้านอยู่เป็นประจำทีนี้ก็ สุนัขตัวนี้ก็รู้เรื่อง ผิดสุนัขปกติทั่วไปธรรมดาก็เพราะเหตุที่ว่าคนตายแล้วก็มาเป็นหมานี่แหละ ก็วิ่ง นิมนต์พระปัจเจกพุทธเจ้า แล้วก็ขา พระปัจเจกพุทธเจ้ามารับบาตรแล้วก็เสด็จไป เดินทางกลับวัดพอเดินทางกลับวัด สุนัขตัวนี้ก็วิ่งนำหน้า เห่าพวก งูพวกสัตว์ต่างๆที่มันจะมาทำร้ายพระปัจเจกพุทธเจ้าถวายเสียงว่าอย่างนั้นเถอะ จนกระทั่งเรื่อยมาก็เกิดความรัก ความยินดีในพระปัจเจกพุทธเจ้าสุนัขตัวเนี้ย นะจนกระทั่งวันหนึ่งพระปัจเจกพุทธเจ้ารับอาหารบิณฑบาตแล้วก็แจ้งกับท่านนายโคบาลว่าจะคณะทั้งหมดนี่จะได้ ไปปฏิบัติธรรมยังภูเขาคันธมาศ จะกลับแล้ววันนี้ก็คงจะไม่ได้มีโอกาสได้มารับบาตรอีก สุนัขตัวนี้ก็เข้าใจ แต่สื่อสารอะไรไม่ได้ ด้วยความที่รักในพระปัจเจกพุทธเจ้าทันทีที่พระปัจเจกพุทธเจ้าเสด็จ ออกจากหน้าที่ตรงนั้น สุนัขตัวนี้ก็เห่าหอนด้วยความรักความห่วงใยพระปัจเจกพุทธเจ้าจนกระทั่งอกแตกตาย นะ หลังจากที่อกแตกตายด้วยอานิสงส์ของการที่ ปกปักรักษาเห่าหอนถวายเสียงพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ไปจุติเป็น เทพบุตรที่มีชื่อว่าโคสกเศรษฐีอยู่บนวิมานทอง บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะ แต่หลังจากนั้นไม่นาน นาย เทพบุตรที่ชื่อว่าโคสกะนี้ ก็เคลื่อน หมายความว่าตายนั่นเองนะหมดอายุไขจากเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก็มาจุติบนโลกมนุษย์ มาเป็นทารกด้วยวิบากกรรมที่เคยทิ้งลูกในอดีตชาติวิบากกรรมนั้นก็ติดตามถามถึงติดสอยห้อยตาม หนีไปไม่ได้ ไปเกิดไปเป็นพอหมดบุญจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก็มาจุติ ลงในโลกมนุษย์เป็นลูกของนางโสเภณีหญิงงามเมือง ออกมาเป็นลูกผู้ชาย นางโสเภณีก็ดูแล้วว่าจะเลี้ยงเฉพาะลูกผู้หญิงผู้ชายนี่เลี้ยงไปก็ เปลืองข้าวเปลืองน้ำซะเปล่าก็เลยนำเด็กชายคนนี้ไปทิ้งยังกองขยะ ไปทิ้งแล้ว ด้วยอานิสงส์ของการด้วยวิบากกรรมที่ทิ้งลูกในอดีตชาติก็ถูกทิ้งที่กองขยะ ด้วยอานิสงส์ของการเห่าหอนปกปักรักษาปกป้องพระปัจเจกพุทธเจ้าก็เป็นเหตุที่ปกปักปกป้องไม่บรรดา งูสัตว์ร้าย หมาจิ้งจอกต่างๆก็ไม่อาจที่จะมาก้ำกลายหรือแตะต้องทารกน้อยนี้ได้ด้วยอานิสงส์ของสมัยที่ยังเป็นสุนัขเห่าหอนปกป้องพระปัจเจกพุทธเจ้าอยู่ บุญ ติดตามถามถึงปกปักรักษาวิบากกรรมก็ติดตามถามถึงไม่อาจที่จะ หลีกพ้นหลีกหนีไปได้ หลังจากนั้นณเมืองโกสัมพีเศรษฐีผู้ที่เป็นเจ้าเมือง ไปเจอกับ หมอดูนะ เขาเรียกว่า บุคคลผู้ที่ดูดวงเมือง ในขณะนั้นก็ถามว่าวันนี้เหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะ ทางผู้ที่ดูดวงเมืองก็แจ้งบอกว่า วันนี้มีเศรษฐีหน้าใหม่เกิดขึ้นนะท่านเศรษฐี เศรษฐีหน้าใหม่เกิดได้อย่างไรลูกของเราก็ยังอยู่ในท้องอยู่ว่าเด็กใครมาจากไหนกันแน่สั่งคนใช้นางทาสีไปสำรวจตรวจสอบดูก็พบว่ามีเด็กน้อยที่ถูกทิ้งอยู่ข้างกองขยะก็เลยไปเอามาเลี้ยง เพราะว่าถ้าลูกของตัวเองเป็นลูกผู้หญิง แล้วก็ถ้าก็จะให้ได้แต่งงานกับไอเด็กคนนี้แต่ครั้นบอกว่าเด็กคนนี้เป็นผู้ชายก็จะ กำจัดให้สิ้นเสีย ไอเด็กคนที่ เกิดมาเนี่ย ก็จะได้กำจัด หลังจากนั้นลูกของท่านเศรษฐีก็เป็นผู้ชาย พอรู้ว่าเป็นผู้ชาย ท่านเศรษฐี แห่งเมืองโกสัมพีก็สั่งให้คนใช้นี่เอาเด็กน้อยไปไว้ที่คอกวัวหน้าคอกวัว ตรงที่เขาเลี้ยงโค นะเลี้ยงโค แล้วหลังจากเพื่อที่จะให้โคนั้นออกจากคอกแล้วก็ได้เหยียบทารกน้อยคนนี้ ให้สิ้นชีวิตเสีย หลังจากนั้น ตอนเช้าเอาเด็กไปวาง ก็ปรากฏว่าหัวหน้าฝูงโค แม่ฝูงโคจ่าฝูง ปกติจะออกทีหลังเพื่อนแต่วันนี้นี่มีเด็กน้อยอยู่ หน้าคอกโค โคจ่าฝูงก็ออกมาก่อนเพื่อนแล้วก็ยืนคล่อมไว้ทำให้โคตัวอื่นเบียดเสียดหลีกออกจาก เด็กน้อยคนนี้ไปด้วยอานิสงส์ที่เคยทิ้งลูกตั้งแต่เก่าก่อน ก็ทำให้ตัวเองถูกทิ้งไว้ที่หน้าคอกโคด้วยอานิสงส์ของการเห่าหอนก็เป็นอานิสงส์ให้ โคจ่าฝูงมาปกปักรักษา จนกระทั่งฝูงโค จนกระทั่งนายโคบาล ได้มาพบเด็กน้อยเข้าก็เกิดความรักความเอ็นดูด้วยความที่บุญเก่าที่ตัวเองได้สั่งสมไว้นี่เป็นสิ่งที่วิเศษสุดมากนะเป็นสิ่งที่วิเศษสุด แล้วหลังจากนั้นนายโคบาลก็เก็บมาเลี้ยงก็ปรากฏนางทาสีคนใช้ของท่านเศรษฐีก็ไปซื้อมาอีกซื้อมาแล้วก็เอาไปไว้ที่ ทางเกวียนพ่อค้า ทางเกวียนพ่อค้า โคก็ไม่เดินไม่วิ่งไม่เดินจนกระทั่งเช้า หัวหน้าพ่อค้าก็มาเจอก็เกิดความรักความปรารถนา เอ็นดูเด็กคนนี้อีกไม่รู้ว่าทำบุญทำกุศลอะไร ใครเห็นใครก็รักนะ ที่เขารักถ้าเขาจะรักเนี่ยยืนอยู่เฉยๆเขาก็รักมันเป็นวาสนาเป็นบุญ เป็นอานิสงส์อย่างสูงยิ่ง ที่เรา ได้ กระทำมาตั้งแต่เก่าก่อนเอาไปไว้ที่ทางเกวียน โคก็ไม่เดิน หลังจากนั้นก็เอาไปไว้ที่ป่าช้าป่าช้าคนเลี้ยงแกะก็มีแกะอยู่แม่ แกะอยู่ตัวหนึ่งหลีกจากฝูงไปน้อมเอานมให้เด็กคนนี้กิน ก็ ไปเอามาอีก เอาทิ้งลง หุบเขาของโจร ก็มีคนไปเจออีก ทิ้งลงไปหุบเขาก็ปรากฏไปติดอยู่ที่บนกอไผ่ที่มีเครือ เถาวัลย์นี่อยู่เต็มไปหมดก็ไม่เป็นอะไรอีก แล้วสุดท้ายก็เขียนจดหมายมรณะให้ลูกไอ้เด็กคนนี้ พ่อเลี้ยงคิดอยากฆ่าลูกเลี้ยง เอาไปยังนายช่างหม้อ พอดีไปกลางทางไอ้น้องชายมันก็ เล่นเกมแพ้เพื่อนอยู่ตลอดก็บอกพี่ผมจะไปส่งให้ แล้วก็เอาไปส่งยังไงช่างหม้อนายช่างหม้อก็เปิดจดหมายมรณะจัดการ ก็ ตกเย็นไอ้นายโคสกะคนนี้ก็กลับบ้านไปพ่อเลี้ยงก็ถามว่าน้องไปไหน ไม่ได้ไปทำธุระให้พ่อเหรอลูกนายโคสกะก็บอกว่าน้องไปแทนแล้วพอน้องไปแทนแล้วเท่านั้นแหละยิ่งสร้างความเจ็บช้ำน้ำใจให้กับท่านเศรษฐีสุดท้ายท้ายสุดทำอะไรให้เด็กคนนี้ไม่ได้นะทำอะไรไม่ได้เลย นะ ด้วยระยะเวลาที่ กระชั้นชิดหากท่านใดที่ มีความ อยากติดตามถามถึงว่าเรื่องราวนี้เป็นบางอย่างไรก็สามารถติดตามถูกทิ้งกี่7 ครั้งด้วย การด้วยอันนี้ด้วยวิบากกรรมที่ตัวเองเคยทิ้งลูกเพียงครั้งเดียวเพราะฉะนั้นความเพลิดเพลินสนุกสนานเพียงชั่วครู่ก็เปรียบเสมือนกับมหาปฐพีแผ่นดินนี้มีกว้างใหญ่ไพศาลแล้วใช้เล็บของเราเนี่ยกรีดลงไปที่ ผืนแผ่นดิน ผืนมหาปฐพีแล้วได้เม็ดทรายเล็กๆที่ติดอยู่ที่ปลายเล็บนั่นแหละคือความ เพลิดเพลินใจเมื่อแลกกับความทุกข์ทรมาน นับภพนับชาติไม่ถ้วน ที่เราได้ก่อกำเนิดเกิดมาเป็นผู้เป็นคนอยู่ในปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นชีวิตของเราก็อย่าได้ประมาทในการใช้ชีวิตบาป บุญคุณโทษทั้งหลายเหล่านี้ล้วนมีจริงอมตะธรรมที่ ท่านทั้งหลายได้ยินมาตั้งแต่เด็กนั่นก็คือทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเป็นอมตะธรรมที่วิเศษสุดหาสิ่งใดเปรียบประดุจไม่ได้ขอเจริญพร พุทธสุภาษิตในวันนี้ธรรมจารีสุขังเสติ ผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข หลายท่านหลายคนก็คงจะเคยได้ยินมานานแล้ว แต่ชีวิตของเรา หากมีธรรมหากมีธรรมเป็นเครื่องครองใจ ชีวิตของเราก็จะอยู่ในคันลองของธรรมอย่างน้อยๆท่านทั้งหลายที่เป็นฆราวาส ข้อปกติสุขของชีวิตเราก็ได้แก่ศีลห้า เป็นข้อปฏิบัติของมนุษย์ทั้งหลายที่ให้อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขและผาสุก แล้วยิ่งถ้าเกิดน้อมนำมาประพฤติปฏิบัติ ก็ยิ่งจะเกิดเป็นความ ร่มเย็นเป็นสุขไม่ว่าจะ อยู่ในฐานะใดการงานอาชีพใดดังที่อานิสงส์ของ ศีลที่เป็นอานิสงส์ที่กล่าวเอาไว้ว่า สีเลนะสุขติงยันติ คือมีความสุขได้ก็เพราะศีล สีเลนะ โภคสัมปทา มีทรัพย์สินเงินทองร่ำรวยได้ก็เพราะประพฤติปฏิบัติอยู่ในข้อปฏิบัติ5ข้อนี้ สุดท้ายสีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย บุคคลผู้ที่อยู่ใกล้ชิดไม่ว่าจะเป็นสามีเป็นภรรยาหากมีศีลแล้วก็ทำให้ผู้ที่เป็นภรรยานั้นไม่ว่าสามีจะไปทำงานไกลบ้านอยู่เพียงใดก็มีความ สงบสุขไม่ได้เป็นห่วงเป็นใย ไม่ได้เป็นกังวล ส่วนสามีที่ไปทำงานอยู่ไกลแม่บ้าน ไม่ว่าแม่บ้านจะอยู่ที่บ้านก็ไม่รู้สึกว่าห่วงหน้าพะวงหลังเพราะว่ามั่นใจในศีลในธรรม ที่มีกับคนที่เรารักเพราะศีลนั้นโดยตัวของศีลที่แปลว่าศีละศีละก็คือก้อนหินก้อนหินที่ทำให้หนักแน่นหนักแน่นในการที่จะไม่เบียดเบียนคนอื่นหนักแน่นในจิตในใจที่เห็นของที่มา ล่อ ทำให้ล่อลวงทำให้เราอยากได้ เกิดความละโมบโลภอยากได้ของเขามาเป็นของเราสิ่งของก็หนักแน่นนะ หนักแน่นในศีลในธรรมที่มีอยู่ในตัวของเราหรือแม้แต่ศีลข้อที่3ที่เป็นลักษณะของการล่วงล้ำก้ำเกิน ลูกเมียของบุคคลอื่นก็หนักแน่น ไม่ไปล่วงล้ำก้ำเกินหรือ ก้าวล่วงทำในสิ่งที่ไม่ดีไม่งามต่อบุคคลผู้ที่เป็นที่รักของบุคคลอื่น โดยเฉพาะข้อที่ 4 ที่เป็นข้อมุสาวาท ระแวดระวังพูดมากก็ทำให้เสียมาก หรือพูดกระทบกระเทียบเปรียบเปรย ทำให้เกิดวุ่นวายในสังคมนะเมื่อเกิดความวุ่นวายในสังคมความเป็นสุขของสังคมนั้นก็หาได้ยาก และสุดท้ายท้ายสุดก็เป็นเรื่องของความมัวเมา ศีลข้อที่ 5 ที่เรียกว่าสุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิความมัวเมาที่เกิดขึ้นมีสติครอง ได้ก็ต่อเมื่อประพฤติปฏิบัติในข้อปฏิบัติทั้ง 5 ข้อนี้จึงจะเรียกว่าธรรมจารีสุขังเสติ ธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติซึ่งธรรมแล้วผู้ปฏิบัติซึ่งธรรมก็จะนำความสุขมาให้ขอเจริญพร
การสร้างบุญโดยที่ไม่ต้องใช้เงินทองมากมายนะคะแต่เราได้รับบุญมหาศาลค่ะก็คือการที่เราหมั่นทำบุญบ่อยๆทำด้วยจิตที่บริสุทธิ์นะคะโดยยึดหลักศีลทานภาวนาค่ะเพราะว่าบุญกุศลและความดีที่เราทำไว้นะคะก็จะส่งผลให้เรามีความสุขความเจริญค่ะในหน้าที่การงานรวมไปถึงทำให้เราพบเจอแต่สิ่งดีๆนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการสถานีธรรมแล้วค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ใหม่นะคะทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ค่ะเวลา 7:30 น.ถึง 8 น.ทางช่อง POLICETV นะคะสถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะและคุณผู้ชมค่ะยังสามารถติดตามรับชมย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel POLICETV by UCI ค่ะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันและทีมงานทุกคนต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ